ผู้พันก็สบายอยู่ใช่ไหม
เจ้าค่ะ กราบกราบท่านอาจารย์
ได้เวลาแล้วจ้ะ เออมันค่ำทุกวันนี้มัน ค่ำเข้าไปเกือบมีสิบห้าเกือบยี่สิบนาทีแล้วกลางคืนเข้าไป เริ่มไปแล้วที่หนึ่งเดือน ขึ้นตุลากลางเดือนก็ขยับเข้าไปสามสิบนาทีบิณฑบาตก็ เลื่อนไปเรื่อยๆกลางคืนก็มากขึ้นมากขึ้นจนถึงเดือน อะไรพฤศจิกาก็ มีที่บิณฑบาตโมงสองโมงโมงครึ่งไปสองโมงสามโมงไปเลย จนถึงเดือนมกราเลย สามโมงเช้า กลางวันกลางวันน้อยลงเลยคืนมากขึ้นพอ ก้าวเข้าไปเดือน ตุลากุมภาไปแล้วกลางวันก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้นอีก นับไปนับมาวันปีเดือนอันเดียวกันที่ไหนก็นับอยู่อย่างนั้นอย่างนั้น นับวันมืดแจ้งนับวันมืดแจ้งไป แต่ถ้าไม่นับอย่างนั้นจะไม่รู้เรื่องเพราะจะไม่ใช่สมมุติก็ไม่รู้เรื่องมันก็จริงสมมุติ ทำไมนับอย่างนั้นจะไปใช่อะไรกันก็ต้องใช้ไปตามระบบของโลกสมมุติ แต่โลกไปติดที่ใจมันไปติดที่ ไปยึดแต่ทั้งนั้นสิ่งนั้นทำอะไรให้เราไม่ได้ก็ไปยึดกัน เลยเรื่องนั้นดีเรื่องนี้ดีวันนั้นดี ทั้งที่วันนั้นยี่สิบสี่ชั่วโมงทำอะไรให้ใครไม่ได้ จิตมันติดมันยึดเพราะ คัมภีร์มันก็หลายคัมภีร์คัมภีร์พราหมณ์ มีคัมภีร์พราหมณ์ อืม ไม่ถึงวันเกิดก็ไม่ต้องทำบุญ เออ แต่เมื่อตายไปแล้วไม่ได้มีวันไหนเลยจริง ไม่รู้เรื่องว่าจะไปไหน แต่พระพุทธเจ้าท่านฉลาดจริงๆท่านฉลาดจริงๆใครเดินตามหลักของศาสดาแล้วมีสมหวังทั้งหมด มันรู้จริงจริงๆรู้ภพรู้ชาติรู้ไปรู้มารู้การเกิดรู้แยก หมดแยกชั่วแยกดีลูกสื่อที่เป็นพิษเป็นภัยแยกออกหมดเลย ทรงไว้แต่ความบริสุทธิ์ล้วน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 เนี่ยใครดำเนินตามก็ได้รับความสมหวังหมด แต่มันก็เวลาจิตใจมันยังดื้อพออำนาจกิเลสมันแรงมันก็ ผลักลากไปไม่ว่าท่านว่าเราท่านจึงเอ็นดูสงสาร บางประเภทก็สอนไม่ได้เลยมืดมิดปิดตาจะพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ท่านจึงจัดไว้หลายประเภทประเภทที่รู้เรื่องประเภทที่พอสอนได้ประเภทที่สอนไม่ได้ก็มี ท่านจึงท่านฉลาดกว่าพวกพวกเราท่านก็ไปเหยียบสอน ท่านเสด็จไปสอนเอาแค่อย่างครูบาอาจารย์ที่ท่านรู้จักอุปนิสัยท่านก็ไปสอนเอาแต่คนมีอุปนิสัยถ้าขนพวกนี้ไป ขนไปสวรรค์ใส่ไปนิพพานพอขึ้นสวรรค์ได้ก็แนะนำให้ขึ้นไปสวรรค์ พอขึ้นสวรรค์ไม่ได้ก็แนะนำให้หาอยู่หากินพอปากพอท้อง สอนไม่ให้ลำบากลำบนในการครองชีพก็สอนลงไป ถ้าสุดอย่างนั้นแล้วเอาอะไรไม่ได้เลยมีแต่ขี้เกียจมีแต่เห็นแก่ตัว มีแต่ทำความชั่วช้าลามกปิดหมดเลยไม่มีหนทางพูดอะไรไม่รู้เรื่อง นี่ท่านว่าเกิดมาโลกโลก โลกโลกเปล่าหนักทั้งตัวเองหนักทั้งคนอื่น ถ้าเกิดในพ่อแม่ผู้ใดก็ลำบากลำบนมากที่สุดเลย ศาสนานิโทอัศจรรย์ถ้าคนคิดเป็น ไม่คิดสิเห็นมากไม่คิดเรื่องศาสนาไปคิดแต่เรื่องโลกเรื่องสงสารนั้นมันมากกว่า กำลังมันแรงมากเลย ไปตาม อำนาจของกิเลสกิเลสไม่เคยพาคนให้ดี มันทำคนให้เสียทั้งนั้นแต่ใช้ไม่เป็น คนใช้เป็นก็นำกิเลสที่มีกิเลสนี่แหละเห็นโทษของกิเลสก็หยิบกิเลสมาใช้อะไรที่เป็นพิษเป็นภัยจะทำร้ายตัวเองก็ไม่ทำก็จัดมาฝ่ายดีเสียถึง แยกออกจากกิเลสมาเป็นฝ่ายกุศล ฝ่ายอกุศลก็ฝ่ายฝ่ายกิเลสทำไม่มีใครดีขึ้นเลย แต่ทางโลกก็มีแต่มันมีแต่อาภัพ แม้แต่สมหวังชั่วกาลชั่วเวลาเพราะอำนาจกิเลสมัน ทำไปแต่ก็ผลสุดท้ายย้อนกลับมาก็ทำลายตัวเองยับหมด เพื่อจะรู้เรื่องก็โอ้โห สายถ้าไม่แก้ไปแก้ไม่เป็น มากเลยนี่ไม่ว่าท่านว่าเรานะเหมือนกันหมด ถ้าพูดเรื่องเราได้ก็พูดเรื่องคนอื่นท่านจึงว่าให้มองตัวเราให้มันออก คนอื่นเหมือนกันหมด ถ้าตัวเองเป็นธรรมสักอย่างทั้งโลกนี้ความเอ็นดูสงสารความไม่เอาเปรียบเอารัด ควรดูท่านดูเรา ควรมองออกไม่ ดูถูกดูแคลนมีสมบัติแล้วก็เสลือเจียจานรู้จักควรให้รู้จักไม่ควรให้สิ่งที่เป็นประโยชน์ก็ทำสิ่งที่เป็นโทษก็ไม่ส่งเสริม นั่นท่านฉลาดส่งเสริมไปทำไมส่งเสริมก็ทำลายคนอื่น แล้วมันมีคุณค่าอะไรมันก็เป็นก็เป็นกรรมของเขาสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมที่ทำมานั้นมันอาภัพเพราะทำไม่ดีสติปัญญาก็อาภัพ สมบัติก็อาภัพได้ลูกได้ภรรยาสามีมาอยู่ด้วยกันก็อาภัพ เพราะบุญไม่สนองกูจะฟื้นขึ้นมาแต่มันมีมันสนองแล้วก็พยายามทำสร้างคุณงามความดีไปเรื่อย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  อุตส่าห์บำเพ็ญไปเรื่อยเรื่อย อดต้องอดต้องทนต้องฝืนถ้าไม่ฝืนก็ไม่การไม่จัดกันเป็นการแก้กัน ถ้าไม่ฝืนกิเลสจะไปฝืนไข่ทั้งฝืนถ้าปล่อยตามกิเลสก็จัดว่าแก้กิเลสไม่ได้ มันก็บอกไว้แล้วเป็นคนขี้เกียจก็ต้องฝืนให้ขยันหมั่นเพียรเนี่ย เป็นคนมักง่ายก็ฝืนไม่ให้มักง่าย เป็นใจชื่อลุ่ยชื่อไล่ก็ต้องฝืนให้รู้จักใจพอดี อะไรล่ะพระพุทธเจ้าสอนใคร ไม่ใช่สอนมนุษย์ให้สมหวังแล้วเหรอ แต่คนเราถ้าไม่ไม่ได้คิดแค่ว่ามองเขาเจ้าศาสนามันคือลาถ้าใครมองอย่างนั้นเสร็จหมดเลยแก้ไม่ได้ไม่มีทางแก้ สมัยปัจจุบันนี้ชอบเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะนักวิทยาศาสตร์เจริญมากทีเดียว วิทยาศาสตร์กับหัวใจที่คนมีกิเลสมันเข้ากันได้ดีเลยระดับนี้ปั๊บหมดเลย เพราะจิตมันกิเลสมันชอบอย่างนั้นแต่ผลสุดท้ายก็ม้วนเสือทั้งหมด ทำไมรู้จักแยกแยะขึ้นมาเวลาในวิทยาศาสตร์เจริญธรรมก็เสื่อม เหมือนสมัยปัจจุบันนี้กำลังก้าวขึ้นเต็มที่เลย พูดเขาก็ไม่ค่อยสนใจหรอกนอกจากคนมีอุปนิสัยวาสนาจริงๆเมื่อทำไปแล้วอิ่มตัวหรือพอตัว ทำไปแล้วไม่เห็นหน้าเห็นหลังรู้จักโทษก็กลับตัวมาอันนี้ยังดีหน่อย ไม่สายแก้ตัวได้ถึงจะแก้เวลาบั้นปลายก็ยังดีกว่าที่ไม่แก้ซะเลย ใจนี้โถไม่ใช่เล่นทั้งว่ามันปืดมันติดจริงๆอวิชชาวิชามันติดจริงๆแต่คนไม่ปฏิบัติไม่รู้ลำพังเรียนกำลังทำจำก็เป็น ความจำแล้วก็เป็นความเรียนอันนั้นเป็นความรู้ไม่ใช่เห็นเฉพาะตัวเห็นเฉพาะตัวนี่จิตมันรู้เป็นธรรมเห็นเฉพาะตัวจริงๆลองดู นี่ท่านว่าปัจจตังท่านว่าผู้ปฏิบัติจะรู้เฉพาะตัว มันก็อยู่ในหัวใจตัวเองเนี่ยท่านให้ปฏิบัติหัวใจตัวเองเนี่ย ให้มันรู้ว่าอะไรเป็นโทษอะไรเป็นคุณให้แยกแยะออกไปให้รู้จักเอาพิสูจน์โทษมันก็โทษจริงๆ เช่นความขี้เกียจอย่างนี้ก็พิสูจน์ได้ชัดๆเลยถ้าปัญญาพิสูจน์ พิสูจน์แล้วก็สอนมันอย่าให้มันขี้เกียจโทษของความขี้เกียจคืออะไรบ้างก็เห็นอยู่แล้ว ไม่มีดีขึ้นเลยเป็นอำนาจของกิเลส เช่นนักเลงเล่นสุ นักเลงดื่มสุราก็ดีนักเลงเที่ยวกลางคืนก็ดีสมัยนี้เที่ยวกันถือว่าเป็นนำสมัยก็ลองดู เทวดาบนสวรรค์หรืออะไรเช่นเขาไม่อำนวยอวยพรเวลานี้ ตามหลักเขายังส่งบอกว่าเขาจะส่งเรื่องโรคร้ายลงมาทำลายมนุษย์ด้วย นั่นที่หลวงปู่จันทร์ท่านเห็นเขาร้องไห้อยู่บนสวรรค์แต่เราไม่รู้เรื่องเพราะหูเราไม่มี ร้องจนขนาดสลดสังเวชจนร้องร้องจนท่านรำคาญจนพักไม่หลับเพราะว่าอะไรเอ็นดูสงสารมนุษย์มันจะแก้ไม่ได้ ก็หมายส่วนมากมันแก้ไม่ได้ เดี๋ยวนี้กำลังก้าวเข้าไปก้าวเข้าไป ถ้าหมดกฎหมายบ้านเมืองไม่มีดีมีชั่วแล้วหมดเลยคนดีต้องหลบ เดี๋ยวนี้มันเริ่มแล้ว ทุกหย่อมหญ้าทุกแห่งทุกขน สงสารก็สงสารแต่แก้อะไรไม่ได้ ดื่มกาวดินกาวทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าพวกบ้านนอกในเมือง ไม่ว่าเด็กเล็กเด็กน้อยรวมหัวเข้าไปหมดเลยเป็นกลุ่มเป็นก้อน พ่อแม่จะพูดก็พูดยาก นี่เป็นว่า โอ้โห เกิดมาทำความชั่วช้าลามกอันนี้มันมันหมดสภาพมนุษย์แล้วถึงบอกว่า ผู้หญิงสิบสามปีแต่งงานมันหมดสภาพมนุษย์ มันคิดไม่ถึงคุณค่ามนุษย์คิดไม่ได้ยังเหลือแต่สัตว์คลองอยู่ในร่าง ใจเป็นสัตว์ก็เหมือนควายนี่แหละมันจะรู้อะไรควาย ลิ้นมันคว้าไปตรงไหนกินได้คว้าไปตรงไหนกินได้กินดะไปเลย ไม่รู้จักดีไม่รู้จักชั่วไม่รู้จักพ่อไม่รู้จักแม่ดูที่ดูควายดูดูสัตว์เดรัจฉานดูสุนัข ไม่รู้จักใครเป็นพ่อเป็นแม่ นี่คือยุคนี้มันก็จะเริ่มเหมือนกันไม่รู้จักใครเป็นผัวเป็นเมียเป็นสามีภรรยาเป็นพ่อเป็นแม่ไม่มีเลย แล้วจะหาความร่มเย็นเป็นสุขจากไหน ในพากันนั้นไปคิดดูสิพระพุทธเจ้าท่านสอนเป็นไม่ได้ดูถูกผู้ใด พูดถึงตามเรื่องของยุคของสมัยความคิดความแปลกประหลาดคิดออกมามีแต่เรื่องชั่วทั้งนั้นเท่าที่ดู แง่ไหนมุมไหนมุมไหนจะหาความร่มเย็นไม่ค่อยมีเลยมีแต่เอาเปรียบเอารัด มีแต่ชิงดีชิงเด่นมีแต่อำนาจของกิเลสแซงอยู่ตลอดเวลา คนผู้ดีก็ ดีจริงๆนะท่านไม่ห่วงหรอกท่านปล่อยวางได้สบาย กำลังดีกำลังเริ่มดีนี่สิกลัวจะเสียเปรียบเขาก็เชื่อเขาไปหมดเลยพังไปพังไป ไม่ว่าฝ่ายพระไม่ว่าฝ่ายโยมในนี้กำลังพินาศพินาศหมดเลย สุดท้ายก่อกันแต่เรื่องวัตถุ มุ่งแต่อย่างนี้กันหมดเลยกวนกันยุ่งกันตลอดเวลา ทั้งที่สิ่งนั้นก็เคยทำมาแล้ว ควรจะสร้างแค่ศีลห้าก็ดีที่สุดดีเลิศดีประเสริฐแล้ว ศีลห้าเว้นเว้นห้ากรรมห้าไม่ถึง ไม่มีไม่มีกรรมไม่มีเวรตายแล้วไปตกนรกที่ตรงไหน เคยพูดแล้วพูดเล่าพูดแล้วพูดเล่าอยากให้เข้าใจในเรื่องศีลห้า อย่างน้อยเจ็ดวันหรือสิบห้าวันยังได้วันหนึ่งก็ยังดี สมมติเราเดินทางไปเนี่ยเดินทั้งวันยังมีลม โพล่มไทรหรือต้นไม้พอได้พึ่งพิงได้ร่มเย็นยังดีกว่าที่เดินทั้งวันมีแต่แดด ถึงจะทุกข์ขนาดไหนก็มีความสุขมีอยู่บ้างพอได้ลมหายใจมีสนวการบำเพ็ญคุณงามความดียังไม่สม่ำเสมอก็ต้องเป็นอย่างนั้นรุ่มรุ่มดอนดอน ถ้ามันสม่ำเสมอแล้วท่านก็จึงบอกว่าสีเลนสุคติงยันตินั่นศีลพร้อมอยู่เสมอที่จะให้ความร่มเย็นเป็นสุขสมบูรณ์เต็มที่ นี่เมื่อมันสมบูรณ์แล้ว เหมือนเราทำ สวนทำอะไรก็แล้วแต่เมื่อยังไม่สมบูรณ์ก็ต้องล้มลุกคลุกคลานลำบากลำบนเมื่อไม่สมบูรณ์ทั้งสมเมื่อสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วทั้ง ทั้งดินฟ้าอากาศก็อำนวยทั้งผลละหมากรากไม้ทุกอย่าง พอเหมาะพอดีกันหมดสมบูรณ์เต็มที่นั่นผลของมัน เวลาทำนั้นจะต้องลำบากลำบนจะต้องสู้ทุกด้านทุกมุมตะเกียกตะกายทุกอย่าง ศีลธรรมก็เช่นเดียวกันจะต้องฝืนเรื่องจิตเรื่องใจที่ต่ำช้าเร็วทำจะต้องฝืนออกทุกด้านทุกมุม ทำให้ฝืนจะเป็นคนดีได้ยังไง ฝืนจากกิเลสสิกิเลสมันชั่วช้าลามก เอาคำว่าฝืนจะต้องลำบากลำบากก็ต้องทำที่มันดีกว่าดีกว่าที่ว่ามันสะดวกสะดวกของกิเลสมันเป็นยังไง นับแต่เกิดมาจนเฒ่าจนแก่เป็นหนุ่มเป็นสาวก็เล่นกันเพลินมาได้อะไร สุดท้ายก็มีแต่ความร้องไห้เศร้าโศกเสียใจถ้าทำไม่สมหวัง หากว่าทำที่ทำให้สมหวังก็คือการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อันนี้สมหวังแน่นอนดีใดที่ไม่มีโทษนี่พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านตรัสนักปราชญ์ท่านตรัสสอนดีเลิศดีประเสริฐจริงๆพากันไม่อยากทำเสียสิ่ง มีแต่บ่นทุกข์แต่ไม่อยากแก้ทุกข์ที ถ้าจะแก้ทุกข์ก็ต้องขยันหมั่นเพียรต้องรู้จักสิ่งที่เป็นโทษสิ่งสิ่งที่เป็นประโยชน์ คิดอ่านอย่างนี้มันก็เป็นไปได้มนุษย์เราถ้าคิดจริงๆอันนี้ไม่คิดซะเลยคืนวันก็ คิดตั้งแต่เรื่องสนุกร่าเริงบันเทิงอ่ะมันมีหัวใจมีกิเลสพระมันก็มีโยมมันก็มีแต่ให้รู้จักดัดแปลงแก้ไขไอ้เวลานี้เวลาทำงานเวลานี้เวลาหาเงินเวลานี้เวลาเล่น ก็ยังแบ่งว่าอย่างนี้เป็นก็ยังพอใครชั่วหน่อยนี่เล่นตลอดเลยหาความสุขอย่างเดียวเลย ไม่มีในโลกอันนี้ เล่นไม่หา มีแต่มีแต่เล่นอย่างเดียวไม่หาอยู่หากินไม่ปฏิบัติหน้าที่การงานไม่มีทางมีแต่อาภัพ ไม่มีทางจะหาความสุขได้ล่ะ เพราะมีแต่ลำพังเล่นอย่างเดียวพระพุทธเจ้าท่านนึงบอกว่าอบายมุข ท่านตรัสแล้วนี่บอกดีอบายมุขทางต่ำทรามนักเลงผู้หญิงนักเลงเที่ยวกลางคืนนักเลงเล่นการพนัน นักเลงดื่มสุรา นั่น ท่านบอกว่าเวลานี้มีแต่นักเลงทั้งหมดมีแต่เรื่องอบายมุขล้วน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 ดีไม่ดีก็ยังส่งเสริมกันขึ้นอีกเยอะแยะอะไรต่ออะไรมีแต่เรื่องกะเหลี่ยยุคนี้สมัยนี้คิดขึ้นมาได้สิ่งที่ไม่เคยมีก็เห็นสิ่งที่เคย ไม่เคยเห็นสักทีก็เป็นขึ้นมาเพราะอำนาจของกิเลสชอบแทรกคิดขึ้นมามาเพื่ออะไร พูดให้มันตรงเป้ามาเผาตัวเองนั่นแหละเผาบ้านเผาเมืองเผาลูกเผาหลานเผาทั้งจิตใจตัวเองให้วายวายวอดเมื่อร้อนเต็มที่ของพินาศจิตหายท่านว่าโลกพินาศจิตหายเพราะความชั่วช้าลามกพากันผิดขึ้นทำขึ้น ซึ่งกิเลสไม่มองเห็นความดีงามเนี่ยแต่จิตมองศาสนาไม่ได้ ศาสนธรรมนี้ออกท่านผู้รู้ผู้ฉลาดเป็นผู้บริสุทธิ์ล้วนๆเลย สอนด้วยความบริสุทธิ์กิเลสหมดจากหัวใจแล้วตรัสรู้พระธรรมตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั้น หมดจากหัวใจแล้วนำมาสอนถอดออกมาด้วยความเมตตาสงสารจริงๆจากนั้นแล้วบรรดาสาวกของพระพุทธเจ้าโมคคัลลาสารีบุตรต่อมาสมัยปัจจุบันนี้คือใครท่านพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นจากมาแล้วก็ลูกศิษย์พ่อแม่ครูอาจารย์มั่น เป็นจำนวนกี่องค์ที่เราเห็นไปแล้วยกตัวอย่างท่านจันฟั่นมรณภาพไปเป็นยังไง ดูที่ท่านทำคุณงามความดีแก่โลกแก่สงสารโลกได้พึ่งขนาดไหน อย่างปัจจุบันนี้ก็คือท่านพ่อแม่ครูอาจารย์ใหญ่วัดป่าบ้านตาด เวลานี้ทำให้โลกสงสารทำประโยชน์แก่โลกมากมายก่ายกองไม่ได้มุ่งเครื่องตอบแทนแม้แต่นิดนึง เนี่ยแต่การให้อะไรสงเคราะห์อนุเคราะห์เพราะท่านพอแล้วทุกอย่าง เอ็นดูสงสารสิ่งที่เคยดูสงสารท่านก็สงสารท่านไม่ได้สงสารแบบสุ่มสี่สุ่มห้าท่านจะรู้จักควรหรือไม่ควร ที่จะสร้างให้ความเจริญสร้างโรงพยาบาลถนนหนทางคนยากคนจนคนตาบอดคนอนาถา เห็นว่ามีความท่านดูแล้วท่านว่านายเอ็นดูสงสารท่านรู้จัก ผู้รู้จริงๆผู้ฉลาดรอบรู้จริงๆทำแล้วมีแต่เป็นประโยชน์แก่หัวใจเขา เนี่ยเขาระลึกถึงก็ ระลึกถึงบุญคุณเย็นอกเย็นใจท่านเอาแค่นั้นท่านก็เอา นี่ก็พูดให้ฟัง เวลามันมันมีก็พูดให้ฟังให้ฟังกันทุกๆคนนำไปคิดไปอ่าน อย่าไปวิ่งตามสมัยปัจจุบันนี้มากเกินไปที่น่าคิดหายนะจะบอกให้เลย ให้มองศีลมองธรรมมองอย่า เขาเจริญก็เจริญไปเราลูกบ้านนอกก็อยู่แบบบ้านนอกเราอยู่ป่าก็แบบอยู่ป่าเรามีไร่มีนามีสวนก็ทำในฐานะของเรา มีอะไรก็ยินดีในสนามสันตุถียินดีของที่มีอยู่ของตัวเองมีนาก็ยินดีในนาของตัวเอง มีสมบัติมากน้อยแค่ไหนก็ยินดีในของตัวเองแล้วขยันหมั่นเพียรหามาสิ อย่าไปโลภอย่าไปอยากได้ของเขาอันนั้นมันเป็นโทษ ถ้าเรามีแล้วพอภาวะของเราไม่มีหนี้มีสินแม้จะไม่มีลาภรวยเท่าไหร่ก็อยู่ด้วยกันสนิทสนมไม่ทะเลาะซึ่งกันในอบอุ่นพอสมควรในครอบครัวจะเป็นครอบครัวจนก็ตามมั่งมีก็ตาม ถ้าพึ่งกันด้วยความอบอุ่นด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความหวังดีไม่ทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันนี้มีความสุขมนุษย์เรา ถึงจะมีเงินเป็นแปดหมื่นล้านแสนหมื่นล้านแต่มีแต่ทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันไม่เนื้อเชื่อใจกันไม่ได้หาความสุขไม่เจอเงินก็เป็นเงินอยู่นั่นแหละ ไม่เห็นมีอะไรเงินเงินมันไม่ได้อยากไล่เราเงินไม่ได้ไม่ไม่ไม่มาทะเลาะเราแต่คนนั่นสิที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมไปทะเลาะกันเห็นแก่ตัวอย่างนี้ มีอำนาจของใจทั้งนั้นอำนาจของกิเลสทั้งนั้นแหละ ธรรมท่านบอกไว้ดีจริงๆแม้มาคิดได้มาคิดได้นี่อยากจะให้พวกเรานี่พูดอยากให้พวกเราไปคิดไปอ่านดู อันนี้พอคิดได้พอเข้าใจไม่ใช่เก่ง พอรู้เรื่องสาภาวะมันเป็นมาอย่างนี้เป็นอย่างนี้อำนาจของกิเลส พาให้พากันคิดกันอ่านอย่าลืมศีลลืมธรรมกลับบ้านก็อย่าลืมศีลลืมธรรมอยู่วัดก็อย่าลืมศีลลืมธรรมแก่ไปเฉยๆตายไปเปล่าๆชีวิตเสียไปเปล่าๆไม่มีคุณงามความดีในหัวใจของตัวเองเราจะไปอยู่ที่ไหนหัวใจตรงนี้มันเกิดกี่กับกี่กันมันไปคนเดียวด้อมด้อมด้อมเวลาตายไปแล้วไปกับอะไร มีสองก็คือบุญกับบาปถ้าทำบาปมากก็ลงนรกไปเลยไม่ต้องคำนึงถึงใครถ้าทำดีมากก็ขึ้นสวรรค์ไปเลย ท่านจึงว่านี่มีช้างมีเดินบุญบุญญาณิปาลโลกัสนิ่งปาติภาโหนติปานินังอันว่าโลกนี้ต้องพึ่งบุญ ต้องสร้างบุญคือคุณงามความดีฝากกันไว้ที่เป็นที่อะไรเป็นที่สนิทจิตใจกันเป็นที่ร่มเย็นเป็นสุขเกินบุญนี่ไม่หนึ่งในโลกอันนี้ ท่านจึงว่าให้บำเพ็ญคุณงามความดี อ่ะวันนี้เทศกันหนึ่งแล้วพอ ทำวัดกัน